เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนู by ยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการมงคลแผ่นดินนะครับรายการที่จะถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของคนที่มีคุณค่าคนที่สร้างคุณงามความดีให้กับแผ่นดินเป็นมงคลของแผ่นดินนะครับและยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนได้มีโอกาสทำดีแขกที่เป็นมงคลของเราในวันนี้นะครับท่านเป็นผู้ที่อนุรักษ์ความเป็นไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงลูกทุ่งให้อยู่คู่กับคนไทยตลอดไปคุณเจนภพจบกระบวนวันครับ
รายการมงคลแผ่นดินวันนี้มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากครับ เพราะบุคคลที่เรามาเยี่ยมเยียนกันในวันนี้ก็คือ คุณเจนภพจบกระบวนวัน นักจัดรายการวิทยุและนักวิชาการด้านเพลงลูกทุ่งไทย ที่มีเอกลักษณ์การแต่งกายเป็นเสื้อคอกลม แขนสั้น ลายดอก คุณเจนภพเริ่มต้นจากการเขียนหนังสือครับ ครั้งแรกเขียนลงในคอลัมน์วิจารณ์วารสารดำรง ของหนังสือพิมพ์ประชาชาติรายวัน และได้ให้กำเนิดนามปากกาว่า เจนภพจบกระบวนวันครับ คุณเจนภพได้สร้างสรรค์ผลงานไว้มากมายหลายด้านครับ อย่างที่รู้จักกันในฐานะนักจัดรายการวิทยุชื่อดัง ในรายการอมตะเพลงไทย ซึ่งทำให้ได้รับรางวัลสายล่อฟ้าทองคำดีเด่นเป็นคนแรก ของวงการเพลงลูกทุ่ง และเป็นรายการต้นแบบของการจัดรายการเพลงเก่ามาจนถึงปัจจุบัน คนดีมงคลแผ่นดินในวันนี้ เจนภพจบกระบวนวัน
นี่ก็เป็นบทบาทแรกไปเขาเรียกว่าเป็นบทเรียนบทที่หนึ่งที่อยากจะซักซ้อมกับปรมาจารย์ทางด้านการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยอยากจะเก็บเขาเรียกอะไรนะมรดกครัวไทย
ครับ อืม อ๋อครับ
ก็เลยคิดถึงน้ำพริกปลาทู
แม่
อาจารย์ไม่ได้ทานปลาทูนานหรือยัง
โอ้เมื่อวันซืนนี้ยังทานอยู่เลยครับ
เหรอทานแบบไหนทอดจิ้มน้ำพริก
อ่าใช่
ธรรมดา
ผมชอบน้ำพริกปลาทูมาก
เหรอแต่วันนี้ก็มีอีกหนึ่งเวอร์ชั่นของปลาทูนะปลาทูจะไปทำข้าวหมกปลาทู
ครับ อ๋อเกี่ยวกับปลาทูอืม อ๋อ ได้ครับ
เราลงมือกันเลย
ครับผม
นี่ก็ข้าวสวยธรรมดาธรรมดา
ครับ อืมฮะ
เดี๋ยวนี้ข้าวก็แพงนะ
ครับ
พริกไทยสักนิดหนึ่ง
อืมครับ ส้ม
พริกไทยเสร็จแล้วก็น้ำตาลทรายนิดหนึ่งอาจารย์กินหวานไหม
ปกติหวานครับ
เหรอ
นิดนึงแต่ไม่ต้องหวานมากก็ได้ครับ
อย่าเลยนะอายุมากแล้วไม่ได้ความหวานต้องลด
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้ซอสเห็ดหอมใส่นิดหนึ่งมันจะข้าวมันจะได้ดูนัวเนียเพราะว่าเราไม่ได้เอาไปผัด
อ๋อครับ ครับ
นะก็คลุกๆซะก่อนเนี่ยอันนี้ซอสปรุงรส
อืม เนี่ย อ๋อ
ใส่นิดหนึ่ง
ครับอืม
นะ แล้วก็อุ้ยตาย
เหมือนกันไหมฮะ
ซีอิ๊วขาว ใส่หลายๆอย่างหน่อยปนๆกันเพราะว่าแต่ละอย่างมันก็มีความดีไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็ใส่ขิงซอย
อาขิงซอย
ใส่ไว้สักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวไว้โรยหน้านิดนึง
ครับ
เราก็ใส่เข้าไปขิงมันจะดับกลิ่นคาวปลาทู
อืม
พริกขี้หนู
อืม
แล้วก็ใส่ไปคลุกคลุกซะ
ครับ
อดไม่ได้ที่ต้องใส่ใบมะกรูดประทานโทษซอยเส้นใหญ่ไปหน่อยนะคะตีหมูร้องเอียกเลยนะคะ
อืม
อันนี้ก็ผักชี
ครับ
เป็นพวกผักชีฝรั่งนะคะ
ครับอืม
แล้วก็ใส่หอมแดง
อืม
นี่ดูสิเครื่องสมุนไพรไทยทั้งนั้นเลย
อ๋อครับอืม
เนี่ยแล้วก็คลุกเคล้า
อืม
ดูสิง่ายไหม
ง่ายครับ
ไม่น่าเชื่อนะ
ทำง่ายดีครับ
ง่ายทีนี้ก็มีเนื้อปลา
ปลาทู
เราก็เอาปลาทูที่นึ่งมาเป็นเข่งอาจารย์อาจจะทอดก่อนก็ได้นะ
ครับครับอ๋อ
อันนี้ขออนุญาตใส่ไปหน่อยหนึ่งก่อนแล้วก็ยียีอ่ะแค่นี้ยังไม่เสร็จเราก็สมมติเราจะเสิร์ฟในชามนี้
เติมอะไรครับเนี่ย อ๋อ อืม
ลูกกำลังอัดรายการอยู่
ครับอืม
เดี๋ยวเขาลงมาเสร็จก็จะได้กินแล้วก็เวฟได้เลยก็ทำหนึ่งถ้วยไว้แบบนี้
โอ้ ครับ
เห็นไหมเดี๋ยวนี้ลูกเต้าทำงานเราก็ต้องมาดูแลเขา นะเอาชิ้นโตๆหน่อย
อืม
ตัดเอาตรงนี้ออก เอาหนึ่งชิ้นวางฝังลงไป
อ๋อ แบบนี้เลย
นี่ โอ้โห ประเดี๋ยวเราจะโรยด้วยพริกแห้งต้นหอม
อืม
แม่โอ้ตายลืมใส่ตะไคร้ตายควักออกมาก่อน
แหมอาจารย์ คุยกับคุณเจนภพจนลืมใส่ตะไคร้เลยนะครับ
เออเวรแท้ๆเลย
เสร็จแล้ว อ่ะเราก็ใส่ข้าวเก่าเหมือนเดิมแล้วค่ะ
ครับ อืม
นี่ออกทีวีนะคะไอ้นั่นก็ลืมไอ้นี่ก็หลง
อื้อฮือ
แต่กินได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
นะใส่เข้าไป
อ๋อแค่นี้เอง
นำเข้าเตาไมโครเวฟ
โอ้โฮ
2 นาทีกินได้แล้ว
แค่2 นาทีโอ้เยี่ยมมากเลย
อ่ะอบเลย
อื้อฮือ
เคลียร์ซะก่อนใช้ระบบไมโครเวฟ Enter แล้วก็2 นาที พอ2 นาทีเสร็จเราก็สตาร์ท
อืม
อ่ะเราก็จะรอแค่นี้
แค่นี้เอง
ได้ยินเสียงแล้ว
อ้าวนี่เรียบร้อยแล้วนี่
ตาย ข้าวสุกแล้วนะกลิ่นหอมแล้วนะเนี่ย
โอ้โฮ หอมกลิ่นปลาทูโชยแล้วครับ
โอ้ตายกลิ่นปลาทูช่วยนะร้อนนิดๆเอาเราหยิบออกมาซะก่อนอ่ะเปิดตรงนี้เปิดตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์ดูซิเป็นยังไง
อืมครับอาจารย์ โอ้โฮหน้าตามันงามมากอาจารย์
น่าอู้ตายร้อน ร้อนเลยอ่ะน่ากินไหม
โอ้โฮ ยอดเลยอาจารย์
กลิ่นหอมไหม
ครับ
ตายงั้นประเดี๋ยวเราจัดให้สวยอาจารย์อ่ะ
อ๋อต้องมีการตกแต่ง
ตกแต่งซะหน่อยตกแต่งซะหน่อย
ครับๆอืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่ครบเพิ่มมูลค่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอด
อันนี้ อ๋อใส่เม็ดมะม่วงด้วย
ใส่ให้มันดูดีหน่อยเห็นไหม
ครับ
มันดูมีราคา
ครับ
ต้นหอมซอยสักนิดนึง
อืม
แล้วก็ขิงซอยสักหน่อยหนึ่งให้มันดูแบบมีกลิ่นขิงสดๆเตะปากหน่อยๆนะคะพริกขี้หนูแห้งทอดสัก1 เม็ดเผื่อใครอยากจะแนมความเผ็ดแบบปนหอม
ครับ อืม นิดหนึ่ง อ๋อ
นะ อ่ะประเดี๋ยวอาจารย์เจนภพชิมฝีมือของตัวเองแล้วช่วยคอมเมนต์ทีว่า
ครับ อ๋อ เออ
ตำรับนี้ควรจะอยู่ในมรดกอาหารไทยไหมนะ
<laughs> ครับขอบคุณครับ
<laughs> เดี๋ยวชิมนะคุณผู้ชมนะ
มันได้พวกเครื่องสมุนไพรนะคนไหนที่ชอบนั่นก็มีการแบบบีบมะนาวได้ดีครับดีครับ
วันนี้อาจารย์ครับผมมีนิตยสาร2เล่ม
โอ้ครับ
Food News กับ
ครับ
Food Paper มาฝากอาจารย์ก็พยายามส่งเสริมนะนี่ดูสิ
ครับอ๋อ
magazine ของคนไทยที่เกี่ยวกับอาหารอาจารย์ช่วยอ่านที
ที่เกี่ยวกับอาหาร ได้เลยครับ
มีอะไรติติชมก็บอกลูกช้างด้วยแล้วกันกราบขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ
โอเคครับ
ขอบพระคุณครับ ด้วยรักและศรัทธานะครับ จึงทำให้ผมมีโอกาสได้เป็นเจนภพจบกระบวนวัน อย่างไรก็ตามครับผมอยากรบกวนฝากไว้นิดนึงว่าไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ตาม ถ้าเป็นเด็ก ไม่ว่าจะเรียนหนังสือถ้าเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะทำการงานอันใดก็ตาม ต้องเริ่มต้นจากความรักครับ รักที่จะเรียนรักที่จะทำจากนั้นเอาศรัทธาใส่ลงไปครับความสำเร็จจะเป็นของทุกๆคน
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com